แผนเขาค่อนข้างจะกว้างนะหมายถึงว่าคือ ปรับ
ครับผมครับ
ตามสภาพของทีมคู่แข่งขัน
ครับ
นะแล้วตอนนี้เนี่ยแผนที่ที่ 2 ที่ใช้ครับโพรโฮรอฟสกาครับ
ประเทศอะไรครับเนี่ย มีตัว V นี่สะกดนี่ภาษารัสเซีย
ทางแถบนั่นแหละนะ
ครับผมแล้วเริ่มเกมแล้วฮะ
แล้วตอนนี้เริ่มเกม Silly Duck นำอยู่ที่1-0ครับนะ ก็กลับมาเข้าสู่เกมฮะอาจจะมีการกระตุกแหลกเล็กน้อยครับแล้วตอนนี้เนี่ยเกมของเรามันสมบูรณ์แล้วต้องกราบขอบพระคุณจริงฮะ
เอา ครับผมรอบนี้โอ้โหกล้องอยู่ไกลมากนะฮะ รอบนี้พี่ก็นั่งเครื่องบินถ่ายอ่ะว่า ต้นไม้
Silly Duck ยังคงอยู่ในทีมสีน้ำเงินฮะส่วนทีมสีแดงเนี่ยเป็นทางฝั่งของ PVP Spec Ops ครับ
ครับผม
นะ
แล้วเหมือนจะปะทะกันตรงเลยหรือเปล่าแห่กันไปอย่างนี้เราเจอแล้วฮะทาง Silly Duck นะเจอโดนเจอตัวแล้วฮะแต่ว่ารู้ตัวแล้วก็ขยับถอยหลังกลับเข้าป่าไปฮะ
ครับ ฮะ
ถอยไปฮะถอยไปฮะแต่ว่า PVP Spec ก็ยังไม่ไล่นะยัง
ครับ
รอพวกอยู่นะพวกมาแล้วเตรียมไล่ฮะ
ไปเลย ยาวๆยาวๆ
ยึกยักฮะยึกยักฮะ
คือแผนเนี่ยตอนนี้เนี่ยเหมือนเปลี่ยนกันไปคือแผนที่เนี่ยมันต้องบอกก่อนว่าแผนที่นี้ไม่ใช่แผนที่ที่แบบว่าจะมีจุดซุ่มเยอะ
ซุ่ม
จะมีบ้างก็ตรงช่วงในป่ากับในเมืองที่เป็นตรงด้านข้างของที่เป็น ทางรถไฟนะฮะ
ครับผม
ก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแผนที่โล่งเลยแล้วตอนนี้เนี่ย ทางฝั่งของ Silly Duck ครับเหมือนรวมตัวกันอ้อมมา
เหมือนเลือกที่จะปะทะกันตรงๆเลยนะฮะเพราะว่าฝั่งสีน้ำเงินนี่
ด้านข้าง
Silly Duck นี่กระจุกกันอยู่ข้างหลังนะแต่ว่าส่งไอ้ตัวนี้มาซุ่มไว้ฮะแล้วตัวนี้ก็เจอไปแล้วเจอครบทั้งทีมเลยมั้ย
ครับ ใช่ฮะ แล้วดูดิครับดูไกลๆแล้วยิงบาตัดสินใจยิงแต่ว่าไม่โดนใครฮะทางฝั่งของ Silly Duck ครับ
การเปลี่ยนแปลงครับ
ยังคงต่อเนื่องกันอยู่ฮะ
เขายังแอบอยู่ฮะยังแอบอยู่ฮะไม่มีใครเห็นครับก็ยิงเขาก็ไม่โดนเหมือนกันฮะก็พยายามจะยิงไปเรื่อยฮะ ซุ่มอยู่ในต้นไม้ทุกจุดเลยนะแล้วฝั่งนี้ก็ซุ่มอยู่บนเนินเหมือนกันฮะ น่าจะเป็นจุดได้เปรียบของทีมนี้หรือเปล่า ส่วนคันสเกลนี่ยังเดินรอบๆแมปอยู่นะยังพยายามหาอยู่นะ
ฮะ
ไปกระจายไปซ้ายและขวาในของฝั่ง PVP Spec Ops นะฮะ ก็
นะ
เกมนี้น่าจะยืดเยื้ออีกแล้วนะเพราะว่ายึกยักกันเหลือเกินแล้วเหมือนมีเข้าใกล้กันแล้วฮะน่าจะมีการปะทะแล้ว
ครับ
ครับผม ครับเรียกไหมครับ
ทักกันเราตลอดเลยเนี่ยเราเป็นแบบว่า
ครับผม <laughs> เรียกไหมครับ
อย่าทักเราเยอะสิอ่ะ
<laughs> ครับผม แล้ว
ก็มาดูในเกมเนี่ยครับตอนนี้เนี่ยยังไม่มีใครทำอะไรใครได้นะฮะยังอยู่กันครบทีมยังอยู่กันแบบว่าครบแบบจัดเต็ม
มีปิงเตือนแล้วนะแต่ว่าเห็นกันแล้วแต่ว่ามันต้นไม้บังอยู่ทำให้ยิงยากนิดหน่อยฮะ
ฮะ
ก็พยายามจะหาเหลี่ยมยิงไปเรื่อยขยับรถถังไปเรื่อยฝั่งนู้นก็ขยับหลบไปเรื่อยกันนะ ไปแล้วแล้วหายไปแล้วฮะเข้าป่าไปแล้ว
เข้าป่าไปไหนฮะ
ครับผมไม่รู้เขาเข้ามาแอบเนี่ยฮะ เล่นซ่อนแอบกันอยู่ฮะแอบกันอยู่ฝั่งนี้ก็ซุ่มอยู่ทางป่าแถบบนหมดเลยนะ
<laughs> ครับ
ส่วนสเกลฝั่ง PVP Spec Ops นี่โดนเห็นตัวแล้วฮะแต่ว่าเหมือนจะพังเอาไม่พังเขาแอบไปแล้วฮะ โดนเห็นอีกแล้วหนึ่งคันนะ คันนี้เลือดหายอ๋อเลือดหายด้วยโดนยิงมาแล้ว ครับผมก็ นิ่งครับนิ่งนิ่งมาก Silly Duck อ้าวนิ่งตามครับนิ่งอยากนิ่งๆไปฮะ <chuckles> ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว
เฮ้ย
ไม่รู้จะพูดอะไรเขานิ่งมากเนี่ยดูดิเนี่ยค้างกว่า stream ค้างมันก็ไม่รู้นะ
เราก็ต้องอาจจะแบบว่าเฮ้ยเขามีแผนขยับแล้วไงพอบอกว่า
ครับผม เอาชัวร์แล้ว stream ค้างครับ stream
ไม่ได้ค้างมันขยับให้
ค้าง เนี่ยค้างครับ <chuckles> stream ค้างแล้วโอเคขยับแล้วขยับแล้ว
นี่โถ
ครับผมถึงว่าทำไมเขานิ่งนะ
ไม่เขานิ่งวางแผนกันอยู่เขาวิ่งวางแผนกันอยู่
อ๋อแล้วมีการยิงกันแล้วฮะเห็นแล้วเห็น4คันแล้ว ก็พยายามยิง stream จะค้างอีกแล้วนะกระตุกครับยิงยักษ์ครับ แต่เราไม่ได้ค้างนะ
นี่
ครับผม
เปล่าเราเล่นกล้อง <laughs> เรื่องของเรื่องเนี่ยเราเล่นกล้องอยู่
ครับผม
นะเราก็ซูมกล้องเข้าซูมกล้องออกเลยนะ
ไกลไป
<laughs> ระหว่างที่รอเราก็ซูมให้นี่ไงเนี่ย
ไกล ไกลไปโอเคครับผม
ออกใกล้ไหม อ่ะ
ก็ยังคงแอบในต้นไม้นะยังไม่มีใครพังนะรอไปเรื่อยครับเสมอกัน
ฮะ
ต่อเวลาไหม
ไม่คืออาจจะรอจังหวะคือเกมเมื่อกี้เห็นได้ชัดแล้วว่าทางฝั่งของทีม Silly Ducks เนี่ยไม่ได้รอเปล่าๆนะคือรอในส่วนของจังหวะพอมีจังหวะปุ๊บเนี่ยเขาก็เข้าเลย
ครับผม รออย่างใจเย็นมากเกินไปฮะ
นะ ครับ
จนมันเย็นเกินไปแล้วฮะ
ใครดู WOT บ้างไม่รู้เหมือนกันฮะคุณแบงค์ Origin Arm
ผมดูอยู่เต็มตาเลยครับเนี่ยครับ
ใช่ฮะเรากำลังนั่งดูอยู่นะ <laughs> อ่ะก็ต้องบอกว่าการแข่งขันรายการนี้เป็นการแข่งขันที่เอาจากทีมดังจากทั่วเอเชียเข้ามาแข่งขันกันฮะไม่ว่าจะเป็นในแต่ละประเทศมีที่ไทยก็มีเหมือนกันนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยของไทยอาจจะยังไม่เข้าในรอบลึกๆแต่ไม่เป็นไรครับเราก็ส่งแรงใจไปช่วยทีมช่วยเชียร์ทีมไทยนะให้เข้าสามารถเข้ามาสู่รอบเหล่านี้ได้แล้วเราจะได้ถ่ายทอดสด
ใช่ฮะ ครับผม ครับ
นะครับโดยการแข่งขันรายการนี้ชิงเงินรางวัลรวม3ล้านบาทย้ำเป็นการแข่งขันออนไลน์ที่ชิงรางวัลรวม3ล้านบาท
ครับผม ที่หนึ่งได้ไปประมาณครึ่งนึงแล้วฮะ 1,800,000 1,800,000 เกินครึ่ง
1.8 ล้าน เกินครึ่งแล้วด้วยนะต้องบอกว่าเกม World of Tanks จ่ายหนักจริงๆเรียกว่าเงินรางวัลเนี่ยสูงมากและการแข่งขันเนี่ยมันเป็นออนไลน์แบบยาวๆอ่ะไม่ต้องทำอะไรอ่ะเราจะแต่ว่าเราเคยเห็นการแข่งขันที่เป็นออฟไลน์ของเกม
ครับผม
World of Tanks และชิงเงินรางวัล1ล้านบาท1.5 ล้านบาท
ครับ
ที่1นะย้ำว่าที่1อันดับเดียวนะ1.5 ล้านบาท
ใช่ใช่ครับเยอะมาก
ชิงที่ไทยด้วยต้องบอกว่าเป็นเกมที่ชิงรางวัลเยอะมากๆในไทยเนี่ยรู้สึกว่ายังไม่มีเกมไหนที่
ครับผม
ชิงเงินรางวัลสูงขนาดนี้มาก่อนนะไม่ว่าจะเป็นเงินรางวัลรวมหรือว่าเงินรางวัลเฉพาะอันดับเดียวอันดับหนึ่ง
สูงขนาดนี้ครับครับ ครับ
เรียกว่าเยอะจริงๆนะส่วนใครที่อยากจะเข้ามาเล่นใครอยากตั้งทีมครับตอนนี้เนี่ยโอกาสเปิดกว้างแล้ว
ใช่
สามารถเข้ามาสมัครแข่งขันกันได้กับรายการต่างๆที่ World of Tanks ก็จัดโดยประเทศไทยเนี่ยรู้สึกจะมีหลายรายการอยู่แล้วนะรวมถึงการแข่งขันออนไลน์ที่เป็นการแข่งขันแบบ
ใช่ครับ
SEA ด้วย
ใช่ครับ
คือ SEA นี่คือ South East คือแข่งขันแบบในประเทศ
ใช่ครับผม ในทะเลนะแข่งทะเล Sea
ถูกต้องฮะก็ลงไปในทะเลแล้วก็แข่ง
<chuckles> South East ครับ South East Asia ครับผม
ไอ้นี่ก็เล่นนะไอ้เราก็ตามตลอดอ่ะ
<chuckles> ครับผมอยู่ใน Sea กลับเข้าเกมเลยฮะ
ประมาณนั้น นะกลับเข้ามาสู่ที่เกมตอนนี้เกมเนี่ยเงียบมาก
กับ PVP Spec Ops เมื่อกี้ถอยหลังมาไกลนะจากที่เจอกัน
ทั้งสองทีม คือเป็นแผนที่ที่โล่งแต่ว่าการแข่งขันยังเงียบมาก
ครับผม
คือไม่มีการปะทะกันซึ่งหน้าคือต้องบอกว่าทั้งสองทีมเนี่ย ตอนนี้เนี่ย อาจจะเรื่องของใจด้วยครับยังไม่มีใครอยากจะเสี่ยง
ครับ
เพราะว่าถ้าพลาดไปตายปุ๊บเกมจบนะจ๊ะ
ครับผมมีปัญหาทันทีครับเพราะว่าเกมมันใกล้จะจบแล้วนะฮะห้ามพยายามห้ามเสียครับ
ใช่ฮะ
และฝั่ง Silly Ducks นี่รวมตัวกันมาแล้วฮะเหมือนจะเริ่มบุกไปแล้วฮะ ฝั่งที่PVP Spec Ops ที่ถอยหลังมาเมื่อกี้ก็ถอยไปยาวมากฮะแล้วก็มีตัว
ครับ
scout ไปใกล้ๆอยู่จุด cap ธงอยู่นะฮะ
ครับ
ฝั่ง Silly Ducks ก็เอาไปซุ่มไว้เหมือนกันตรงจุดตัวเองฮะ
ใช่ฮะ คือ เขาบอกว่าไอ้ T69 เยอะจังนะก็ทางฝั่งของทีม ทีมอะไรวะ
PVP ครับ PVP
PP เนี่ย T69
ที่เลือกใช้ T69 มา
ใช่ครับก็ใช้ T69 กับ T1 ใช้แค่2ชนิดเท่านั้น
ใช่ครับใช่
นะฮะ ตอนนี้เนี่ยทั้งสองทีมเนี่ยนิ่งเลยครับคือยังจริงๆก็คือนิ่งเลยนะ
ครับผม
นิ่งแบบนิ่งจริงๆเลยฮะขยับกระบอกปืนบ้างฮะซ้ายขวาให้รู้ว่ายังไม่หลับ
ครับผม ใช่ให้รู้ว่า stream ยังคงไม่ค้างนะยัง
ยังไม่ค้างนะเอ้ยคนภาคเฮ้ยคนไทย
ครับผม ครับผม ขยับอยู่ขยับอยู่
ขยับอยู่ขยับอยู่เฮ้ยยูยาแม่ยาแม่มันขยับนี่ขยับแต่ว่า
ครับผม อย่า เห็นไหมขยับให้ดู
control ตรงคีย์บอร์ดเนี่ย no ขยับไม่ได้
ไม่ครับสายคีย์บอร์ดหลุดฮะขยับได้แต่เมาส์ฮะตอนนี้กำลัง
แล้วเหมือนมีการยิงกันแซวครับ
ครับผม
แต่คือแซวไกลๆเมื่อกี้มันก็ไม่น่าจะมีผลอะไรฮะ นะ จะปิ๊งจะปังกันก็ไม่มีฮะตอนนี้ครับ ทั้งสองทีมเนี่ยต้องบอกว่ายังคงรักษาตำแหน่งของตัวเองไว้ให้ดีเพราะว่า
ครับผม
อย่างที่บอกไว้ครับคือถ้าหลุดออกมาเนี่ยอันตรายเลยฮะ นะ
ดีมากเลยครับเพราะว่า ไม่มีใครเห็นเลยฮะไม่เห็นกันเลยฮะ
เอ้ยเรามาอยู่ฝั่งนี้อ่ะ
ครับผม
เราเท่
หลุดครับ
เอ้า หลุดแปะแปะแปะ
ครับเดี๋ยวสักครู่ครับ
หลุดก็แปะ คือต้องบอกก่อนว่ามันยังไม่แห้งฮะคือเราทำเป็น background เนี่ยแบบว่าอลังการงานสร้างมากแต่ว่ามันยังไม่แห้งฮะพอมันยังไม่แห้งปุ๊บเนี่ยมันก็จะหลุดบ่อย นะ คือถ้ามันมีอะไรไม่ดีครับก็โทษคนนี้ฮะโทษทางด้านของไอเนี่ย ชื่ออะไรนะ
ซึกิ
ซึกิครับ <laughs> เราจำชื่อเขาไม่ได้ นี่ก็ขอบคุณ background สวยนะที่เรียกว่า Wargaming สนับสนุนมาฮะ Wargaming ประเทศไทยนะจัด background สวยงามมาให้เราครับ ซึ่งเราเนี่ย ก็ดีใจมากฮะเพราะเราไม่มีของดีๆอย่างนี้ใช้มานานแล้วนะครับต้องกล่าวขอบคุณจริงฮะ
นอกจาก background ในสตูแล้ว background ที่ห้องผมก็ยังต้องการอยู่เหมือนกันนะฮะ
อันนั้นก็เยอะไปอันนั้นก็ล้ำหน้าไป
ครับผม
นะหลายคนงงเฮ้ยดูวันนี้เนี่ยทำไม ช่อง TGPL ของเราเนี่ยมันแปลกๆตาไป หรือว่าไอ้แสงเสริงเนี่ยมันไม่ดีหรือเปล่าซึกิมันถึงมืดขนาดนี้ไม่ใช่ครับเพราะว่าผมมันสว่างเกินไปเองผมผิดเองฮะ
ครับผม ครับผมเป็นการดูดนะครับเป็นส้มที่มาดูดตะกอนไป
โอ้ใช้คำว่าตะกอนเลย
ครับผม
โอ้โห อ่ะ
ก็ยังนิ่งอยู่ยังนิ่งไปเรื่อยครับนิ่งนิ่งไม่รู้จะ
เนี่ยฮะคือเกมเนี่ยเวลาการแข่งขันเนี่ยมันจะหมดแล้วครับเหลือประมาณนาทีนิดๆครับแข่งกันมาประมาณ10นาทีเนี่ยไอ้แข่งกันมาเกือบ10นาทีแล้ว
อืม ครับผมแล้วเหมือนจะเริ่มปะทะกันแล้วฮะอ้าวพี่กิมจิเขานิ่งไปแล้วฮะ
เอาละครับเริ่มใส่เข้ามาแล้วฮะทางฝั่งของทีม
แล้ว
PVP ครับเปิดเดินหน้าและแกอยู่คนเดียวหน้าข้างหน้านี่มีกัน 4-5 คันต้องถอยล่นออกมาครับแต่ถอยเนี่ยไม่ใช่ถอยเปล่าคือถ้าหันหน้าถอยเลยเนี่ย คือเป็น step ที่ต้องบอกว่า fail นะเพราะว่าการหันหน้าถอยมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องดีนะ
ครับ
คือหันหน้าแล้วหันหลังให้เขาอ่ะเรายิงเพราะเขายิงฟรีแต่ว่าถอยมาแบบยิงไปถอยหน้าถอยมาแบบยิงไปยิงไปเนี่ยมันแลกกันคือถอยให้เราปลอดภัย
หันหลังให้ศัตรูไม่เป็นเรื่องดีฮะ ครับผม ครับ
กับถอยไปยิงเขาด้วย
แล้วT1ของทั้งคู่นี้เจ๊งไปแล้วนะฮะอย่างละคันนะ ก็ยังคงยึกยักอยู่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอยู่นะ เข้าป่าเหมือนเดิมครับฝั่ง ทั้งคู่เลยเข้าป่าแล้วเวลาเหลืออีกแค่30วินาทีเท่านั้นฮะ เริ่มแล้วฮะไปเหมือนจะบุกตรงๆแล้วฮะ เพราะว่าทางสเกลของฝั่ง
ฮะ
PVP Spec Ops นะก็เริ่มไปแคปฐานแล้วฮะฝั่งนี้ต้อง
ครับ
ไปอย่างไวฮะไปเตรียมตัวฮะ ไปเก็บสเกลก่อนนะ
AMX 13เนี่ยเป็นรถถังกลางใช่ไหมที่ต้องบอกว่ายิงก็แรงนะแล้วก็วิ่งเร็วมากฮะ
ครับผมแล้วเหมือนจะเจอ
คือมันสร้างประโยชน์ให้กับทีมได้คือรถที่วิ่งทั้งเร็วแล้วก็ยิงแรงเนี่ยบางทีเนี่ยในจังหวะที่ต้องมาอ้อมอย่างเงี้ยครับ มันจะทำให้ทีมเนี่ยได้เปรียบนะแล้วดูเลยครับตอนนี้อ้อมมาทางฝั่งของทีม PVP ลองก็หมดเวลาครับ
หมดเวลาฮะไปเสียไปคนละ2คันแต่เหมือนกับว่าฝั่ง PVP จะเสียเปรียบมากกว่านะครับเมื่อกี้
ใช่ครับเฮ้ยแล้วเราเล่นกล้องมากไปเดี๋ยวเราไม่เล่นละ เรากลับมาเป็นปกติเถอะหน้ามันใกล้เกิน
ครับผม
นี่มันเป็นปกติมันจะเป็นอย่างนี้นะ ทำไมหน้ามันเขียวอย่างเงี้ยสิกิ
ตะไคร่ขึ้นครับ ครับผมเมื่อคืนฝนตก
อ่ะ อ๋อรถเบารถเบาขอบคุณมากฮะคุณปอนสมุยครับรถเบาใช่ไหมแม่น่ารักจริงๆเลยขอบคุณจริงฮะที่มาคอยชมแล้วก็คอยบอกต้องบอกก่อนว่าถ้ามีอะไรเนี่ยแต่ละคนเนี่ยสามารถ
ครับผม
เสนอนำเสนอได้เราไม่ขัดอะไรอยู่แล้วเพราะเราไม่มีปัญญาอะไรไปขัดเขาฮะ
แก้วน้ำ World of Tanks ฮะ
โอ้โหนี่ tie-in ตลอดเนาะ ดีเนี่ยดีเนี่ยดีเนี่ย
ของใครก็ไม่รู้ครับหยิบมาครับผม
อ้าวกำ อ่ะ โอเคสกีขาวขึ้นไหมขยับขึ้นมาดีกว่า ก็ได้เห็น
เมื่อยเลยขยับ
คือถ้าผลเป็นอย่างนี้เนี่ยรู้สึกว่าเกมเมื่อกี้น่าจะตัดสินด้วยการเสมอแล้วน่าจะให้แต้มทั้งสองทีมเลยไม่แน่ใจนะยังไงเดี๋ยวน่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะตอนนี้เนี่ย
แต่รู้สึกเมื่อกี้รถถังที่พังมันจะคือพังเข้ากันนะแต่ว่ารุ่นไทยที่พังมันอาจจะคนละไทยกัน
ใช่ครับ ใช่
เทียเราเรียกว่าเทียครับไท
เออ ทายนี่ต้องทายผล
ยครับผม
นะ
เทีย ต่อมาวัดที่รถถังไอเทียแต่ว่าเมื่อกี้ไม่ทันมองจริงๆว่าเป็นตัวไหนที่พังไป
ครับ ครับเดี๋ยวต้องมาดูว่ากรรมการฮะว่าเขาจะตัดสินใจว่าจะให้ใครเป็นผู้ชนะสำหรับเกมในวันนี้ฮะ
ครับผม เหมือนจะก้มมองผลคะแนนแล้วนะฮะพี่กิมจิซ้ายครับกิมจิซ้ายครับก้มมองไปพี่กิมจิขวายังคงนั่งนิ่งๆอยู่
แป๊บนะ ก็จะไปยุ่งอะไรกับเขา
เขานิ่งมา3วันแล้วนะครับ
นี่ไปถามจริงนี่เขาไป เอาระเบิดไปปาหน้าบ้านหรือเปล่าเนี่ย
เขานิ่งมากเขานิ่งกันเนี่ย
รู้สึกว่าจะมีแบบ จะมีก็แง่กับเขาตลอดเลยนะ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวไปสนใจเขาเลยครับมาสนใจกันโฟกัสที่ตัวเราอีกอ่ะ
ครับผม
วันนี้ฮะคู่แรกที่ถ่ายทอดสดเนี่ยเป็นการเจอกันของ อะไรนะ
Silly Duck Revolution นะเจอกับ
ชีวิตดัก
PVP Spec Ops ฮะ
ถูกต้องฮะแล้วจบจากตรงนี้ไปคู่ที่2จะเป็น Anubis Empire ฮะเจอทางด้านของอะไรเนี่ย
โยไอรอนแมนนะ YOE โย
Joe Iron Man นะ
ไอรอนแมนไอรอนแมนนะไอรอนแมน
แล้วพอจบจาก Joe Iron Man เนี่ยเราก็จะเป็นทางด้านของ Immortal
Immortal V
VNPA น่าจะเป็นทางด้านของทีมเวียดนามนะ
เวียดนามแล้วเหมือนจะไม่เสมอครับมาแข่งด่านเดิมใหม่ครับ
เกมเมื่อกี้ให้เสมอแล้วก็ต้อง ไม่ก็หมายว่าเกมเมื่อกี้เนี่ยตัดสินใหม่เลย
ใช่ไหม อ๋อครับผมยกเลิกไปฮะ
นะ ใช่ครับ
ก็เป็นภาระของเรา
ถูกต้องฮะ
ต้องมานั่งคุยกันนานขึ้นนะครับ
ไม่เป็นไรครับก็เกมนี้คาดว่าฮะสองทีมเนี่ยคงจะเปิดเกมกันมากขึ้นคือ
ครับผม
การแข่งขันมันเป็น2 ใน 3ไง
ครับ
เฮ้ยเสียงอะไร เสียงอะไรนี่ไหม
เสียงอะไรอยู่ดีหรือเปล่า
เออช่างมันช่างมัน
ครับผมไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นฮะ
อ่ะ
แล้ว
เกมไป2 ใน 3ไงคือตอนนี้ถ้าฟังทางฝั่ง Silly Ducks เนี่ยเขาเก็บ win ได้
ก็ชนะไปเลยนะใช่
ก็ถ้า เขาชนะไปเลยครับทางฝั่ง PVP เนี่ยก็เลยต้องแบบ ถนอมตัวหน่อย คือเล่นเยอะมากไม่ได้อันตราย
ซีรักนี่ก็เล่นได้ปลอดภัยมากขึ้น safe มากขึ้นนะทำให้
ใช่ครับ
กลับกลายเป็น PVP ที่ต้องรอบคอบมากขึ้นแล้วจะมา
แต่ว่าถ้าปล่อยไว้แบบนี้ฮะถ้าสมมุติว่าเกมที่2แล้วไม่แน่ใจว่าในเรื่องของตัวการขนาดสินอาจจะ
hack ไทเบรก
ไม่ยอมไม่ให้มีเกิดขึ้นอีกแล้วหมายถึงว่าไม่มีการต่ออีกแล้วอาจจะปรับให้ทั้งคู่เนี่ย มีแต้มทั้งคู่ถ้ามีแต้มทั้งคู่ผลเป็นแบบนี้ PVP ลำบากนะ
ครับผม
เพราะว่า PVP เขาจะแพ้ไปทันทีฉะนั้นนะฮะ PVP เนี่ยอาจจะต้องเปิดเกมลุกมากขึ้นแล้วตอนนี้ครับอย่างที่เห็นเลยครับ PVP เนี่ยเหมือนวิ่งยิงเข้าใส่เลยครับเปิดเกมลุกเลย
ครับ
คือถ้าปล่อยให้มันนิ่งๆแบบเดิมเนี่ยมันไม่ได้เป็นประโยชน์กับตัวเองครับแล้วจะทำให้ทีมเนี่ยพ่ายแพ้ไปด้วยฮะฉะนั้นเนี่ย การลุก ก็ถือเป็นการตัดสินใจที่ดีใช่
เหลือวิธีเดียวแล้วล่ะเหลือวิธีเดียวแล้วเพราะถ้ายังนิ่งทั้งคู่ก็แพ้ไปแน่นอนแล้ว
แต่ว่าถ้าลุกไปแบบว่าลุกแบบซื่อๆทื่อๆเข้าไปเนี่ย
ก็เงิบไปฮะ
ก็เงิบใช่ฮะก็ไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไป
ครับผม ครับ
อาจจะผิดพลาดก็ได้ครับต้องมาดูว่าเขาตัดสินใจยังไงฮะ
แล้ว T1 ของทาง Spec Ops ดับไปแล้ว1คันฮะ
ครับนี่แหละฮะคือถ้าจะบุกไปทื่อๆตรงๆเนี่ย มันก็ใช่เรื่องนะเพราะเกมการแข่งขันต้องบอกว่าเกมอย่างนี้เนี่ย สมองล้วนๆครับ ใช้อย่างอื่นไม่ได้ฮะ
แล้วเหมือนจะส่ง T1 อีกคันหนึ่งไป scout หรือเปล่า
ครับ
ไปมันจะไป cap แต่ว่าไม่ cap มาเดินอ้อมพยายามเดินอ้อมอยู่ แล้วก็เจอฝั่ง T1 ของ Silly Duck ดักไว้อยู่นะยังเข้าไม่ได้พยายามจะเข้า
มีข่าวแจ้งมาบอกว่าแข่ง3 ใน 5เราก็เข้าใจว่า2 ใน 3มาตลอดซึ่งเราผิดนะต้องกล่าวขอบคุณท่านที่กรุณาเรามากฮะ
ครับผม ครับ
น่ารักจุงเบยอ่ะ
3 ใน5ครับก็
รักนะจุ๊บๆครับ
ขำๆก็15เกมครับผม
จิ๊บจิ๊บ
<laughs> ก็นั่งกันนานๆครับวันนี้ 15เกม
ถูกต้องฮะเราได้เจอหน้ากันแบบว่านานๆมากๆฮะ
เกมละ10นาทีก็150นาทีพอดีครับ2ชั่วโมงกว่า
ถูกต้องฮะ นี่แหละครับ
แล้วมันเริ่มร้อนแล้วไงเรื่องของ <laughs>
แก้ผ้าเลย
ครับผมห้องมันเริ่มร้อนแล้วฮะ
นะก็ต้องขอบพระคุณทางด้าน Wargaming ประเทศไทยมากๆนะที่สนับสนุนให้เราถ่ายทอดสดการแข่งขันในรายการนี้รวมถึงการแข่งขันต่างๆซึ่งเดี๋ยวจะมีจัดขึ้นอีกเมื่อไหร่ติดตามแล้วกันแล้วก็เกมเมอร์ไทยทั้งหลายครับทีมแข่งทั้งหลายฮะเตรียมตัวให้ดีครับกับการแข่งขัน
ครับผม
WCG
ครับ
หรือว่าการแข่งขัน World Cyber Game ฮะและเกม World of Tanks เนี่ยเป็นหนึ่งในเกมที่อยู่ในการแข่งขันในรายการนี้ด้วย
ใช่ครับผม
แล้วก็เป็นการชิงเงินรางวัลที่ต้องบอกว่าเกมเมอร์อย่างเราเนี่ยเมื่อไหร่จะเอื้อมถึงครับ
ครับ
เอาว่าตัวแทนประเทศไทยเนี่ยได้ไปแน่นอนครับแต่ว่าจะติดตามการแข่งขันแล้วกันว่าจะแข่งขันกันเมื่อไหร่ยังไงให้ติดตามแล้วกันที่เว็บไซต์ของเกม
แล้วเหมือน
World of Tanks ครับแล้วก็ผู้เล่นที่สมัครใหม่หลายคนเนี่ยเฮ้ย ทำไมเกมนี้
ไม่มีทีมอยากได้ทีม
ไม่มีทีมอยากได้ทีม เดี๋ยวฮะยังไงก็สามารถหา community กับเพื่อนๆกันได้ที่แฟนเพจของ TGPL ของเราหรือว่าแฟนเพจของ Game World Tank ก็ตามครับ
ครับผม
นะลองไปหาเพื่อนๆสมาชิกกันดูแล้วตอนนี้เนี่ยแลกกันไป2ทีมตายกันไปเหมือนกันเลย
ครับผม
ทีหนึ่งตายtier หนึ่งตายกันไปคนละคันแล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นรถถังเบาของทางฝั่งทีม
APX ฮะ APX
Chili Duck ที่ตายไปฮะนะ
อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ PVP Super Friend นะฮะ
เอาตายทั้งคู่ฮะ
เป็น PVP Spec Ops ฮะ คนละทีมกัน
สเปคออฟ
แต่ว่าใช้ธงเหมือนกัน น่าจะเป็นสังกัดเดียวกันนะฮะ
ครับ ฮะ
ตอนนี้ก็เสมอกันแล้วฮะ ก็เล่นสบายตัวเหมือนเดิมแล้วฮะ
ครับ
ทาง Silly Duck ฮะ แต่ว่าโอ้ฝั่ง PVP นี่แพ็คมา 4 คนเลยฮะ 4 คัน แล้วก็พังไปอีก 1 คันแล้วฮะ เป็นเสมอกันนะ พังไปคนละ 3 คันแล้วฮะ ยังคงไล่เดินหน้ายิงอยู่นะ PVP ก็ต้องเขาเรียกนะ ปิดประตูสู้แล้วอ่ะ มันถอยไม่ได้แล้ว เพราะว่าตัวเองแต้มตามอยู่นะ
อ๋อแล้วก็มีข่าวมาเขาบอกว่า ถ้า วันเนี้ย ทั้งสองทีมยังตั้งแคมปิ้งกันแบบเมื่อกี้อยู่
ครับผมก็
คือตั้งจอดรถทิ้งไว้แล้วก็ไปนั่งปิ้งปลากันอยู่
ครับผมก็
หรือว่าจะมากินพิซซ่าสั่งพิซซ่ามานั่งกินแล้วก็นั่งปล่อยเมาส์ปล่อยคีย์บอร์ดไป
ตกรอบไปทั้งคู่ครับ <chuckles> ก็ไปกินกันให้เต็มที่ฮะ
ตกก็ทั้งคู่ครับ <laughs> ก็อยากกินกินกันไปเลยตั้งแคมปิ้งจะปิ้งย่างไก่ก็เชิญนะหรือว่าจะเอากิมจิมานั่งแคะกินตรงนั้นเนี่ยก็ปล่อยเลยนะก็เลยอย่างที่เห็นนะตอนนี้เนี่ยเปิดศึกกันเดือดเลยครับแล้วก็แลกกันไปตอนนี้ตายกันไปทีมละ3คันเหลือกันอยู่4ครับต้องมาดูว่าต้องจะตัดสินใจไงตอนนี้เนี่ยพยักพเยอะอยู่ครับทางฝั่งของชิลิดักเดินขึ้นหน้าถอยหลังแล้วข้างหน้ามันมากัน3แต่เก็บไปได้1ครับชิลิดักตอนนี้เนี่ยต้องบอกเอาแล้วได้เปรียบเก็บไป2ลวดแล้วตอนนี้เหลือแค่อีก2คันแล้วมันอยากค้าง
ครับผม ใช่ฮะ ครับผม ครับ ค้างไปแล้วฮะ นิ่งแล้วฮะ
อารมณ์มันค้างแล้วเข้าใจไหม
รู้สึกเหมือนว่าคันนั้นจะไม่รอดแล้วฮะ อ้าว แล้วหมดแล้ว เหลือคันเดียวนะ เป็นรถ
แล้วจะมาอย่างนี้ทำไมแล้วสุดท้ายครับเป็นทางฝั่งของทีมชิลลี่ดักครับ
แล้วหมดเลยฮะ ครับผม
ไอ้คนใจร้าย
ครับผม
มาค้างหน้านี้ให้เราครับก็เป็นชิลลี่ดักครับที่สามารถเก็บ win นี้ไปได้ครับแล้วขึ้นนำที่2-0 win
ครับ
แต่จังหวะเมื่อกี้เนี่ยเรากำลังไปแล้วมันกำลังจะสุดแล้ว
ค้างครับ
รถถังแกดันชนกันค้างก่อน <laughs> ก็ว่าครับจอเมื่อกี้เนี่ยเห็นได้ชัดว่าทางฝั่งของทีม VP เหมือนล้อลนอยู่เล็กๆนะ
ใช่ครับ
ก็เลยบุกเข้ามาแล้วก็ชิลลี่ดักครับอยู่คนเดียวก็ตาม
คือเขาไปรวมตัวกันแล้วโดนล้อมไว้ครับเมื่อกี้
ถูกต้องฮะนี่แหละ
ล้อมยิงเลย
เห็นไหม
ก็เงือบไปครับ ไม่ อาจจะผิดแผนหรือเปล่า เพราะว่า
ครับ
รวมตัวมาบุกไม่คิดว่าเขาจะอ้อมกันไง
แต่ว่าวันนี้แข่งกัน3ใน5ฉะนั้นฮะก็ยังมีโอกาสที่ทางฝั่งของทีมอะไรนะ
PVP PVP Spec Ops ครับ
PP จะกลับมาได้อีกนะฮะ
ก็คือห้ามแพ้แล้ว แพ้ไม่ได้แล้วถ้าแพ้ก็คือจบแล้ว
ต้องแต่ว่าแพ้ไม่ได้ครับ
ครับ
ใช่แล้วฮะ แต่มันเกิดการแพ้ไม่ได้นี่แหละ แพ้ไม่ได้หรือไม่ได้แพ้เฮ้ยมันเกี่ยวไหมอ๋อ
แพ้ไม่ได้ครับห้ามแพ้ครับ ห้ามแพ้ครับผม
<laughs> แพ้ไม่ได้หรือไม่ได้แพ้
ครับ จะเอาหล่อไปไหนใช่ไหมครับ
แล้วเดี๋ยวก่อนขอคิดก่อน
ครับผม
เพราะว่านานๆเราจะได้ลง World of Tanks ทีเพราะว่า
เยอะครับ เยอะ
เฮ้ยต้องนิดนึงเลย
เราเนี่ยเยอะ <chuckles> ครับผม
<laughs> อ่ะก็ต้องนิดนึงแหละนะอ่ะ
<chuckles> อืม
อ๋อแล้วนี่เรายังไงเราไม่เข้าใจ
อะไรครับหาอะไรครับ
ช่างมันช่างมันช่างมัน เราจัดการเอง เราใช้อำนาจเถื่อน โอเค ก็ตอนนี้ครับเดี๋ยวต้องมาดูว่าจะพักเลยหรือเปล่า หรือว่าจะแข่งขันต่อฮะแต่ตอนนี้ทั้งผู้บรรยายจากทางต่างประเทศเนี่ยเขากำลังวิเคราะห์กันอยู่ว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
อืม
ตอนนี้เนี่ยผู้บรรยายต่างประเทศเนี่ยเขาดูดีมากเลยนะ ใส่สูทผูกไทมาเราไม่มีบ้างเลย
ครับผม อา
เออแล้วก็ตอนนี้เหมือนเขาพักกันยังไง
ดี
ก็เดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาเจอเกมการแข่งขันกับ World of Tank C Tank Master เรียกว่าอะไรนะ
Regular ครับ Regular
Regular เออเดี๋ยวกลับมาเจอกันแน่นอนฮะส่วนผม
ครับผม ครับ
พักกันแป๊บนึงนะจ๊ะ